สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราก็จะมาพบกับกรณีศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการเงินผ่านกรณีศึกษาของแต่ละคนแต่ละนามที่คุณธนาทรคล่องการเขียนนะฮะกูรูการเงินการบริหารการเงินของเราเนี่ยเอาเอามาเผยแพร่ให้พวกเราได้ดูว่าแต่ละคนแต่ละวิธีการนั้นเขาทำอย่างไรเขาแตกต่างกันอย่างไรแล้วแต่ละคนเนี่ยเขามีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันก็เลยมีวิธีที่แตกต่างกันอย่างไรสวัสดีครับคุณธนาทร
ครับ สวัสดีครับพี่ในบุญครับ
ครับอาทิตย์นี้จะเป็นเรื่องของใครเอ่ย
เทปนี้นะครับเป็นเรื่องของคนวัยอายุ สามสิบนะครับ มีการตั้งเป้าหมายเกษียณนะตั้งเป้าหมายเกษียณไว้ที่อายุ
กลางคนอืม
หกสิบ แล้วก็
น่ะ
อยากจะมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละ สองหมื่น นะครับจะต้องวางแผนทางการเงินอย่างไรบ้าง
ครับ อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย ยกตัวอย่างเคสนี้นะครับ อาชีพของเขาเนี่ยเป็น BARISTA พี่ในบุญรู้จักไหมบาริสต้า
อ๋อคนชงกาแฟเออ
อ่า นักชงกาแฟ แต่ไม่ใช่แบบเหมือนที่เราที่ชงกินตอนเช้านะ
ครับ
เราต้องมีศิลปะมีความรู้เรื่องของกาแฟ
<laughs>
อย่างดีเลยล่ะนะครับ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่หลายๆคนต้องสนใจนะ
ยุคสมัยเป็นยุคยุคสมัยเขาอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ อายุนะครับ สามสิบ ปีเพศชาย สถานภาพยังโสดอยู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ในวัยทำงาน คุณพ่ออายุ ห้าสิบแปด คุณแม่อายุ ห้าสิบห้า นะครับ
อ๋อ
เขาก็ไม่ได้จะต้องดูแลใคร ตอนนี้ก็คือต้องดูแลตัวเองไปก่อน
ดูแลตัวเองอืม
ครับ เป้าหมายทางการเงินที่เข้ามาพูดคุยกับผมเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสองระยะด้วยกัน แบ่งเป็นสี่เป้าหมายทางการเงิน
อืม
เป้าหมายระยะสั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าต้องการเพิ่มมูลค่าเงินออม
ครับ
นะครับ เป้าหมายที่สองคือ อ่า วางแผนเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
อืม
เป้าหมายที่สามคือวางแผนประกันสุขภาพนะครับ
อ๋อครับ
กับเป้าหมายระยะยาวต้องการเกษียณที่อายุ หกสิบ มีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละ
อืม
สองหมื่น บาท
อ๋อ
อันนี้คือเป้าหมายทางการเงินที่ได้เข้ามาพูดคุยกัน
อ่ารายนี้ก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่อืม
ครับ หลังจากที่เราทราบเป้าหมายทางการเงินของผู้รับคำปรึกษาแล้วเนี่ย นะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราต้องตรวจสุขภาพทางการเงินของเขาก่อน
ตรวจ ใช่ใช่ใช่สำคัญมากอืม
ว่าวันนี้นะครับเขามีสถานะทางการเงินเป็นยังไงตรงนี้สำคัญ นะครับ เราจะได้รู้สถานะทางการเงินของเราก่อนวางแผน
อืม ใช่ใช่
ซึ่ง ใครที่ติดตามรายการของเรามาตลอดเนี่ย ผมเชื่อว่านะครับ
ทำได้ทำเองได้
คนที่คนที่ติดตามรายการเนี่ยน่าจะทำงบดุลส่วนบุคคลกับงบกระแสเงินสดเป็นแล้ว นะครับน่าจะต้องมีตรงนี้เอาไว้แล้วนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวลองมาทำพร้อมๆกันดูก็ได้
ครับ อ่า
ในเคสนี้นะครับ
เออดีเหมือนกัน ทบทวนทบทวนอืม
นะครับ ในเคสนี้นะครับ เราจะมาตรวจสุขภาพทางการเงินผ่านงบดุลส่วนบุคคลกันนะครับ งบดุลส่วนบุคคลก็คือสินทรัพย์กับหนี้สินที่เขามีอยู่ณปัจจุบัน
อ่า
เคสนี้เนี่ยเขามีสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยนะครับ เป็นเงินฝากออมทรัพย์อยู่ สี่แสน นะครับ เราก็ใส่ตัวเลขไป สี่แสน บาทนะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนของเงินก้อนนี้ สี่แสน เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยพวกสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้มีการลงทุนอะไร
อ๋อครับ
นะครับในช่วงสินทรัพย์ลงทุนก็ไม่มี นะครับ แล้วก็สินทรัพย์ส่วนตัว ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีรถยนต์หนึ่งคันมูลค่า สี่แสน บาท หนี้สินเนี่ยไม่มี เท่ากับว่าสินทรัพย์ทั้งหมดของเขาเนี่ยครับเท่ากับ
ครับ
แปดแสน บาท แต่ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยจาก ที่อยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่องก็คือออมทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ใช่
หนี้สินเนี่ยไม่มีเท่ากับว่าสินทรัพย์ลบด้วยหนี้สินเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นของเขาเนี่ยเท่ากับ แปดแสน บาท
อืม
นะครับ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยอยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สินทรัพย์ส่วนตัวอีก
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มาดู รายรับรายจ่ายกันบ้างนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีความสามารถในการหารายได้จากช่องทางไหน แล้วก็มีพฤติกรรมการใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่างบกระแสเงินสด อ่าอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่างบดุลซึ่ง บอกว่าเรามีสินทรัพย์มีหนี้สินอะไร
บอกสถานะอ่า
ถูกไหมครับว่าสถานะทางการเงินเป็นยังไงก็คือ
อืม ครับ
อัตราส่วนหนี้สินของเคสนี้นะครับเป็นศูนย์เขาไม่มีหนี้เลยถือว่าดีมาก
เก่งมากอืม
ครับส่วนงบกระแสเงินสดจะบอกอะไรก็คือบอกรายได้นะครับว่าเรามีรายได้จากช่องทางไหนกับพฤติกรรมการใช้จ่ายของเราเป็นยังไงตรงนี้ก็ต้องทำงบตรงนี้ไว้ด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามีงบดุลอย่างเดียวงบกระแสเงินสดก็ต้องมีด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
นี่
รายได้ของเคสนี้เนี่ยเขาเป็นบาริสต้านะแต่ว่าบาริสต้าเนี่ยหลายๆที่เนี่ยเขาจ่ายเป็นเงินเดือนนะเจ้าของร้านเนี่ยจ่ายเป็นเงินเดือน
ก็ดีเหมือนกันอืมมีรายได้ประจำอืม
ครับอย่างในเคสนี้ใช่เขาเป็นก็เหมือนเป็นพนักงานบริษัทนั่นแหละ
อืม
ในเคสนี้เขาก็มีเงินเดือนนะเงินเดือนเขาคือ สองหมื่นห้าพัน
ครับ
เขามีทิปส์ด้วยนะครับทิปส์เขาบอกว่ามันก็เฉลี่ยนะมันไม่แน่นอนถูกไหมพี่ในบุญ
อืม ใช่ใช่
บอกว่าเฉลี่ยประมาณเดือนนึงอ่ะ สามพันห้าร้อย นะครับ
เอาละอืม
อ่าเท่ากับรายได้ต่อเดือนของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ปีหนึ่งประมาณ สามแสนสี่หมื่น
ครับ
รายจ่ายจำเป็นนะครับมีค่าบำรุงรักษารถภาษีรถปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
ประกันรถยนต์ปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ประกันสังคมเจ็ดร้อยห้าสิบต่อเดือน อันนี้คือรายจ่ายจำเป็นทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ตกปีละ สามหมื่นเก้าพัน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อรายได้เนี่ยจะอยู่ที่
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้นะครับ
ครับ
รายจ่ายผันแปรมีค่าน้ำมันทางด่วนเดือนละ สี่พัน ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเดือนละ สองพัน บาท ค่าอาหารเดือนละ แปดพัน ค่าช้อปปิ้งท่องเที่ยวต่างๆเดือนอ่าปีละ สามหมื่น บาท
โอเค
จ่ายผันแปรของเขาเนี่ยนะครับเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน ก็กลมๆประมาณสัก สองแสน นะครับถ้าคิดเป็นอัตราส่วนต่อรายได้
อืม
จะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เท่ากับว่ารายจ่ายทั้งปีของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน
อืม
ก็ตีกลมๆเนี่ยประมาณเดือนละ สองหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
ในขณะที่รายได้เนี่ยอยู่ที่เดือนละสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองหมื่นแปด อืม
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ใช้ไป สองหมื่น
อืม
อัตราส่วนรายจ่ายนะครับ รวมทั้งหมดของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้
อ๋อสูงไปหน่อย
นะ ถือว่าสูงไปนิดนึงนะครับ สำหรับ
ครับ
คนโสดนะไม่
สำหรับคนโสดใช่
ไม่ควรเกินสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
แล้วเขาก็มีความสามารถในการเก็บเงินเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาเก็บเงินนะครับ เดือนละ แปดพันห้าร้อย พี่ในบุญ
อืม
แปดพันห้าร้อย
ก็ใช้ได้เหมือนกันนะอืม
ก็คือตกปีละแสนนะครับ ที่เขาเก็บเงิน
ครับ
ปีละแสนเนี่ย
อืม
เก็บไว้ในที่ไหน เก็บไว้ในฝากออมทรัพย์ทุกปีนะครับทุกปีทุกปีเนี่ยเงินฝากของเขาก็จะเพิ่มขึ้นปีละแสน
ครับ อืม
ปีละแสน
ครับ
แต่ทีนี้นะครับ ก่อนที่จะวางแผนเนี่ย เราต้องมาดูว่าวันเนี้ยเขาบอกว่าเขาต้องการเกษียณที่อายุ หกสิบ มีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละ
อืม
สองหมื่น บาท
อืม
มาดูกันว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเขานะครับ ไม่ได้ปรับเปลี่ยน
ใช้ชีวิตแบบเนี้ยอืม
นะครับ ลงทุนแบบเดิมอ่ะ ลงทุนแบบเดิม
อ่าใช้ชีวิตแบบเนี้ยอืม
ลงทุนแบบเดิมก็คือเก็บเงินแบบเนี้ยนะครับ เดือนละ แปดพันห้าร้อย
ใช่แบบ
หรือว่าปีละแสนเนี่ยเขาเก็บเงินได้แล้วก็ฝากธนาคารเอาไว้ ในขณะที่สินทรัพย์ปัจจุบันก็คืออยู่ในเงินฝาก
อืม
สี่แสน ก็ฝากธนาคารเอาไว้ เดี๋ยวมาดูว่านะครับ
อ่า
ณ อายุ หกสิบ เนี่ย ถ้าเขาบอกว่าเขาต้องการใช้จ่ายเดือนละ สองหมื่น เนี่ยนะครับ เขายังขาด
ทำได้ไหมทำได้ไหมอืม
เขายังเก็บเงินแบบนี้นะ
อืม
อ่ะ มาดูกัน วันนี้เพิ่งอายุ สามสิบ ใช่ไหมฮะ พี่นายบุญ
อ่าก็เหลืออีกสามสิบปี
กว่าที่เขาจะเกษียณเนี่ยนะ อีก สามสิบ ปีข้างหน้านะครับ
อืม
ถ้านะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดหลังเกษียณต้องการใช้ สองหมื่น แล้วถ้าเราไม่คำนวณเงินเฟ้อให้เขาด้วยเนี่ย เงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
เงินเฟ้อคือของแพงขึ้นทุกปีปีละสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ อืมเงินมันจะเล็กลงอ่ะอืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบอกว่า หกสิบ แล้วจะเอาเงินไว้ใช้จ่ายเดือนละ สองหมื่น หรือว่าปีละ สองแสนสี่ อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วคิดว่าอยู่ต่อไปอีก ยี่สิบ ปี แล้วเอา สองแสนสี่ คูณ ยี่สิบ ไปเนี่ย มันคือ สี่ล้านแปด
ครับ
อันนี้คือทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของการคำนวณเรื่องของเงินที่ต้องใช้หลังเกษียณทันทีเลย
เออ
เพราะว่านะครับเขาไม่ได้คำนวณ
บะเออเงินเฟ้อทิ้งไว้เลยอืม
เงินเฟ้อก่อน แล้วก็ไม่ได้คำนวณเงินเฟ้อหลังเกษียณไว้ด้วย ไอ้เงินสี่ล้านแปด
อืม
ณวันที่เขาอายุหกสิบอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยมูลค่าของเงินก้อนนี้อยู่ที่ประมาณสองล้านเท่านั้นเอง
อืม
นะครับแล้ว สองหมื่น ในวันที่เขาอายุหกสิบเนี่ยโหมันน้อยมากเหลือไม่ถึงหมื่นอ่ะถ้าเทียบกับเงินปัจจุบันเพราะว่ามูลค่าเงินตามกาลเวลาไม่เท่ากันเพราะว่ามันมีศัตรูตัวร้ายเลยที่เขาเรียกว่าเงินเฟ้อ
ใช่ใช่อืม
ครับ วันนี้ผมก็เลยต้องคำนวณให้เขาให้มันถูกวิธีที่สุดก็คือว่าถ้าน้องเขาอายุหกสิบในอีกสามสิบปีข้างหน้า
ครับ
นะครับ แล้วบอกว่าต้องการใช้เงินเดือนละ สองหมื่นบาทเนี่ยนะครับเขาจะต้องเตรียมเงินเอาไว้นะครับเดือนละสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
สองหมื่น เดือนละ โอ้โหเท่าตัวเลย
หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทในวันที่เขาอายุหกสิบเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ
อืม
สองหมื่น บาทในวันนี้
ครับ
ครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเนี่ยต่อปีถ้าทั้งปีก็คือประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นนะครับ
อืมอืม
แล้วถ้าหลังเกษียณเนี่ยเขาต้องอยู่ต่อไปอีกยี่สิบห้าปี อายุเฉลี่ยคนไทยเพิ่มขึ้นตลอดนะครับวันนี้ถ้าผู้ชายเนี่ยเจ็ดสิบเก้า นะเราจะมาคำนวณว่าอายุหลังเกษียณจะแค่ยี่สิบปีเนี่ยมันน้อยไป
อืม
นะครับเพราะถ้าเงินหมดก่อนเนี่ยมันจะมีปัญหา
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะนะครับใส่ตัวเลขอายุ กองทุนเรื่องของการเกษียณเอาไว้ที่อายุแปดสิบห้า หรือว่าอีกยี่สิบห้าปีหลังเกษียณนะครับต้องมีชีวิตอยู่อีกสักยี่สิบห้าปี
ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องเขาจะต้องดึงเงินออกมาใช้เดือนละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย หรือว่าปีละ ห้าแสนสองหมื่น เป็นเวลายี่สิบห้าปีแล้วหลังเกษียณก็ต้องมีเงินเฟ้อนะครับปีละ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าหลังเกษียณไม่ลงทุนเลยนะครับ ไม่หาผลตอบแทนจากการลงทุนหลังเกษียณน้องน้องคนนี้ต้องเตรียมเงินไว้ ยี่สิบเอ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นบาท
อืมอืม
นะครับแต่ว่าถ้าหลังเกษียณยังเก็บเงินไว้ในเงินฝากธนาคารสมมติว่า
แบบนี้อยู่ยังแบบนี้อยู่อืม
สมมติว่าอีกสามสิบปีข้างหน้านะครับธนาคารยังมีดอกเบี้ยให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
อ่าอยากให้เท่านี้อยู่อืม
ยังให้เท่าเดิมแล้วกันนะอันนี้คือสมมติฐานนี้นะถ้าเขาเก็บเงินไว้ที่
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังเกษียณเนี่ย
อืม
นะครับแล้วดึงเงินมาใช้เดือนละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี บวกเงินเฟ้อหลังเกษียณนะตั้งแต่ หกสิบ จนถึง แปดสิบห้า
ครับ
น้องท่านนี้ต้องเตรียมเงินไว้ที่ สิบแปดล้านหกแสนบาท
อืม
อันนี้คือกรณีที่เขาไม่ได้วางแผนทางการเงินไม่ได้วางแผนการลงทุนใดๆนะเก็บเงินไว้แบบเดิม
อ่าไอ้ถ้าใช้วิธีแบบเดิมๆที่ทำอยู่อืม
เขาต้องเก็บเงินให้ได้ สิบแปดล้านหกแสน ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเก็บแล้ว สี่แสน ถูกไหม
อ่าก็มีเฉลี่ยอยู่ปีละแสนอืม
เก็บไว้แล้วสี่แสน จากสินทรัพย์ที่เขามีอยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่อง วันนี้เงิน
อืม
สี่แสน พี่ในบุญถ้าเก็บไว้ในธนาคารด้วยผลตอบแทนทบต้นที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
ผ่าน ไปสามสิบ
สามสิบปี
ปี นะครับเงิน
อืม
สี่แสน เนี่ย มันจะกลายเป็น
กลายเป็นเท่าไหร่
ห้าแสนสี่หมื่น บาท
อืมเพิ่มขึ้นอีกแสนเศษๆอืม
เพิ่มขึ้นมาแสนสี่ภายในระยะเวลา สามสิบ ปีพี่ในบุญ
แต่เวลานานเหลือเกิน
แต่ว่าลองคิดดูนะว่าตอนนั้นอะตอนไอ้เงินห้าแสนตอนอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยมูลค่ามันอะเหลือไม่ถึงสองแสน
มันจะเหลือค่าเงินจะเหลือเท่าไหร่ยังไม่รู้เนี่ยอืม
เท่ากับว่าเงินของเราเนี่ยมันด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราเก็บเงินไว้
ใช่ใช่
ผิดที่ผิดทาง
อืม
นะครับในขณะที่เขาต้องการสิบหกล้านอ่ะสิบแปดล้านหกแสน ไอ้เงินสี่แสนจะกลายเป็นห้าแสนกว่าๆขาดเงินอยู่ถึงสิบแปดล้าน
อืม ไม่ไหวอ่ะอืม
มีเวลาสามสิบปีหาสิบแปดล้านนะครับวันนี้ถ้าเขาเก็บเงินไว้ในธนาคารได้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้องท่านนี้ต้องเก็บเงินให้ได้ปีละ ห้าแสนสองหมื่น บาท นะครับ
เป็นไปไม่ได้
ห้าแสนสองหมื่น บาทในขณะที่รายได้ทั้งปีของเขาคือ สามแสนสี่หมื่น บาท
เป็นไม่ได้เลยอืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ไม่ได้วางแผนทางการเงินนะครับเขาไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้เพราะว่าวันนี้เขาเก็บเงินได้ปีละแสนถูกไหม
เป็น ครับ
นะเก็บเงินได้แค่ปีละแสนฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเก็บเงินได้เท่านี้นะครับณวันที่น้องเขาเกษียณน่ะสมมติถ้าเขาเก็บเท่านี้นะเก็บเท่านี้
อ่า
ถ้าวันที่น้องเขาเกษียณเนี่ยเขาจะมีเงินทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ล้าน กับอีกสองแสนบาท
อืม
เอามาคำนวณแล้วเนี่ยใช้ได้เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตอนอายุหกสิบ เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ตอนอายุหกสิบมีมูลค่าเท่ากับ สี่พันห้าร้อย ในตอนนี้ ฉะนั้นเป้าหมายที่เขาบอกเขาต้องการใช้เงินสองหมื่น
หนึ่ง สองหมื่น
มันจะเหลือแค่สี่ สี่พันห้าร้อย ไง มันต้องลดคุณภาพชีวิตลงไปกี่เท่าล่ะ
โอ้ยมัน
ประมาณสี่เท่าอ่ะ
มันทำไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ามันมันอยู่ไม่ได้
อืม
อันนี้คือ ไม่ได้วางแผนทางการเงิน
ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับน้องเขามีเวลา เขาเพิ่งอายุสามสิบนะ
สามสิบปี อืม
ถึงแม้วันนี้ถ้าเกิดเขายังไม่ได้วางแผนเราเห็นภาพแล้วเขาไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ถูกไหม เขามีเวลาตั้งสามสิบปีในการเปลี่ยน mindset นะครับ ในการเปลี่ยน
ครับ
mindset ในเรื่องของการวางแผนทางการเงินแล้วก็วางแผนการลงทุนใหม่
อืม ครับ
โดยที่เราจะต้องวางแผนตามเป้าหมายของเขาด้วยนะ
อ่า
เป้าหมายของเขาคืออะไรเขาบอกเขาต้องการเพิ่มมูลค่าเงินออม
ก็ต้องการเพิ่มมูลค่าเงินออมอืม
อันนี้ต้องต้องเพิ่มอยู่แล้ว แล้วก็วางแผนเงินสำรองฉุกเฉินวางแผนประกันสุขภาพ
ครับ
วางแผนเกษียณนะครับหลังเกษียณเนี่ยมีเงินใช้ สองหมื่น วางแผนเกษียณที่หกสิบปี
อืม
อันนี้คือเป้าหมายทางการเงินที่นะครับเขาตั้งเป้าไว้ฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปวางแผนทางการเงินให้น้องBARISTAวัยสามสิบปีท่านนี้อย่างไรนะครับ
ครับ ครับ โอเคเริ่มต้นยังไงก่อนดี
เริ่มต้นเลยก็คือเขาจะต้องลดค่าใช้จ่ายบางอย่างก่อนถูกไหมเพราะว่า
ใช่มันเกินไปเยอะเหมือนกันนะอืม
เอ่อ อย่างแรกเลยเนี่ย จุดเริ่มต้นของการวางแผนทางการเงินเลยเนี่ยมันจะต้องวางแผนเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีก่อน
ใช่
วางแผนเงินสำรองฉุกเฉินให้ดีก่อนไม่ใช่ว่า
อืม
วางแผนทางการเงินเนี่ยมาถึงปุ๊บเอาเงินไปลงทุนหมดเลย เอาไปลงทุนในความเสี่ยงสูงด้วยนะ
อืม
เช่นวันนี้มีเพิ่งมีข่าวเนี่ย บ้านแชร์แม่มณีอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นลอย
ให้ดอกเบี้ยเดือนละ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พี่ในบุญ โอ้โหมหัศจรรย์มาก
โอ้
เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่า มันจะมีสินทรัพย์อะไรในโลกใบนี้ที่มันได้ผลตอบแทนการันตี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
โหถ้าทำถ้าทำได้ให้แกเป็นรัฐมนตรีเลยคุณ
<laughs> ถ้าทำได้นะ ผมเชื่อว่าคนไทยไม่ต้องทำงาน
ใช่ให้แกเป็นรัฐมนตรีเลย
มีเงินสักเดือนละแสน มีเงิน มีเงินต้นมาแสนหนึ่งก็พอละ แล้วก็ทุกคนเนี่ยได้
อืม
นะครับ ปันผลเนี่ยเดือนละ เก้าหมื่นสามพัน เอาไปใช้จ่าย โดยที่มีเงินต้นแค่แสนเดียวนะ
นั่นเลย อืม
อันนี้ผมบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ผมเชื่อนะว่าคนที่ดูรายการเราตลอดเนี่ยไม่มีทางที่ไปลงทุน
บอกไม่มีทางไม่มีทางเข้าไปตรงนี้อืม
ใช่ ฉะนั้นแต่ว่าอยากจะให้บอกต่อกันหน่อยว่า
เป็นไม่ว่าอย่านะอย่านะอืม
ไม่มีทางเลยฮะที่ผลตอบแทนจากการลงทุนนะฮะในโลกใบนี้ที่จะได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
โอ้ยทุกวันนี้
ปีหนึ่งเนี่ยมันคือพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะพี่ในบุญเป็นไปได้ยังไง
อืม โอ้ยสุดยอดเลยถ้าทำได้อืม
ฉะนั้นเนี่ยอย่างในเคสนี้นะครับ เราต้องเริ่มจากการวางแผนรายรับรายจ่ายก่อน
อ่าเขาต้องควบคุมก่อนอืม
รายจ่ายของเขาเนี่ยเขาเขาสูงไปนิดนึง
ครับ
น้องเขาเลยบอกว่าโอเคเขาจะไปลดในเรื่องของค่าอาหารลงให้นิดนึงแล้วกัน ปกติค่าอาหารเขาจะอยู่ประมาณสัก แปดพัน เขาบอกว่าบางทีเขาไปสังสรรค์กับเพื่อนอาทิตย์ละครั้งก็อาจจะเหลือสักอาทิตย์อ่าเดือนละ
สองอาทิตย์ครั้งสองอาทิตย์ครั้งอืม
อ่าสองอาทิตย์ครั้งเดือนละสองครั้งก็พออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะลดค่าอาหารไปได้สักพันหนึ่งนะก็ยังดีก็ลดไป
อืม
หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของการวางแผนเงินสำรองฉุกเฉิน
ครับ
ตอนแรกเงินของเขาเนี่ยมันเป็นเงินสำรองฉุกเฉินทั้งหมดเลย สี่แสน บาท เพราะอยู่ในออมทรัพย์ถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
มันมากเกินไป เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยควรจะกันเอาไว้
อืม
สามถึงหก เท่าของรายจ่ายก็พอในมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับเขาจะ
อ่า กรณีนี้ สามเท่าก็น่าจะพออืม
สามเท่าก็น่าจะพอ ปัจจุบันเขามีค่าใช้จ่ายอยู่เดือนละ สองหมื่น บาท
ครับ
สามเท่าของรายจ่ายต่อเดือนก็คือ หกหมื่น บาท ฉะนั้นเงินฝากออมทรัพย์ควรจะมีแค่
อ่า
หกหมื่น เท่านั้น
ครับผม
นะครับ ที่เหลืออีก สามแสนสี่หมื่น บาท เพราะเขามีอยู่ สี่แสน ถูกไหมอยู่ในออมทรัพย์ ต้องหาที่อยู่ให้เขาใหม่
อ่า
ผมก็จัดสรรเงินให้เขาใหม่ดังนี้นะครับ
ครับผม
เป็นการจัด asset allocation ให้ใหม่
อ่า
ตอนแรกคือเงินสดอย่างเดียวล้วนๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ณ วันนี้จะปรับนะครับ เป็นเงินสดกับกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถัดมาเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็เป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะเขามีเวลาเยอะอืม
ใช่ ไอ้ สามแสนสี่ ของเขาก็จะกลายกระจายเป็นอย่างนี้ก็คือลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ หกหมื่น บาท
ครับ
นะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นก๊อกที่สอง สมมุติว่าถ้าเกิดเงิน
อ่าเกิดมีปัญหาอืม
ออมทรัพย์ ต้องใช้ไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วไม่พอไม่พอสามเท่าของรายจ่าย
เกิดอุบิเหตุขึ้นมาอ่า
ก็มาดึงจากก้อนนี้ไปใช้ได้อีกนะครับ
ครับ ครับ
ก้อนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นตราสารหนี้นะผลตอบแทนก็น้อย เราก็เหมือนกันไว้เป็นก๊อกที่สองนะครับผลตอบแทนประมาณ
ครับ ครับ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม
ใช้เงินลงทุนประมาณแสนสอง ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อ่า
แล้วก็ลงทุนในกองทุนรวมหุ้นนะครับ ประมาณ แสนหกหมื่น บาท
ครับ
แทนเฉลี่ยนะครับ ย้อนหลังนะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยก็จะกระจายออกไปอย่างที่เมื่อกี้บอกไป นะครับ
อ่า
ผลตอบแทนแน่นอนมันต้องย่อมเพิ่มขึ้นถูกไหม เพราะว่าเราเปลี่ยนที่อยู่ให้เขาใหม่แล้ว
ครับ อืม
ผลตอบแทนจากการจัดพอร์ตการลงทุนแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืมก็ดีกว่าเก่า
ของเดิมฝากธนาคารได้
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์อืม
ตอนนี้ปรับการลงทุนใหม่ นะครับ ปรับพอร์ตการลงทุนจากเงินเดิมที่มีอยู่ก่อนนะ อันนี้คือพูดถึงเงินก้อนเดิมอยู่ นะครับจากเป็น
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าหลังเกษียณน้องเขาจะต้องดึงเงินมาใช้เดือนละนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย หรือว่า หรือว่าเท่ากับ สองหมื่น บาทในวันนี้นะ
อืม
เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีนะครับ แล้วหลังเกษียณเนี่ยยังลงทุนต่อแบบนี้นะ ผลตอบแทนแบบนี้เหมือนเดิม
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คือเราต้องลงทุนให้มันชนะเงินเฟ้อหลังเกษียณเนี่ย
อ่า อ่าอย่างอ่าวิธีนั้นแหละถูกต้องอืม
ใช่นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ น้องเขาเตรียมเงินต้นไว้ประมาณ สิบเอ็ดล้านหกแสนพอ
อืม
ตอนแรกต้องเตรียมไว้ประมาณ สิบแปดล้านหกแสน
ครับ
แต่ถ้าหลังเกษียณหาผลตอบแทนให้ชนะเงินเฟ้อนะครับ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินที่ต้องเตรียมก็ลดลงไปถึง เจ็ดล้านเลยนะ เหลือ
อืม
สิบเอ็ดล้านหกแสน สิบเอ็ดล้านหกแสนนะครับ ในวันนี้ไอ้เงิน สี่แสนที่ เรากระจายการลงทุนไปแบบเมื่อกี้นะครับ ได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย ไอ้เงินสี่แสนเนี่ยมันจะกลายเป็น
ครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาท ณ วันที่เขาอายุ
อืม
สิบ
หกสิบอืม
เห็นไหมครับว่าตอนแรกเนี่ยฝากธนาคารผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงิน สี่แสน ก้อนเดียวกันนี่แหละ นะครับ เติบโตกลายเป็น ห้าแสนสี่หมื่น บาท
ครับ
ณ วันที่เราอายุ หกสิบ เพราะว่าผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราเปลี่ยนที่อยู่ของเงินนะครับ
อ่า
ให้มันผลตอบแทนเพิ่มขึ้น
ประมาณเฉลี่ยประมาณห้าเปอร์เซ็นต์อืม
ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย เงิน สี่แสน จะกลายเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาท
โตพรวดพรวดอืม
เมื่อกี้คำนวณเมื่อกี้คำนวณให้น้องเขาแล้วใช่ไหมว่าเขาต้องการประมาณสิบเอ็ดล้าน
อ่า
สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนแต่เขาจะมีล้านเท่ากับเขาขาดอยู่ประมาณสิบล้านพี่ในบุญ
ครับ สิบล้านอ่า
สิบล้านเนี่ยเชื่อไหม
สิบล้านนี้กับเวลาสามสิบปีอืม
สิบล้านเชื่อไหมกับเวลาสามสิบปีเนี่ย นะครับใช้เงินลงทุนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาลงทุนได้ผลตอบแทน
อ่าด้วยวิธีแบบนี้อยู่อืม
จากเงินใหม่ที่เข้ามานะหาผลตอบแทนให้ได้สัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะครับ
อ่า
ใช้เงินแค่เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นเองปีละ เก้าหมื่น
อืม
เนี่ยปีละ เก้าหมื่น ลงทุนสามสิบปี นะครับด้วยผลตอบแทนทบต้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับเงินของเราณวันนั้นจะกลายเป็นประมาณสิบล้านอันนี้คือความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น
อืม อืม
นะครับโดยที่เงินต้นของเราเนี่ยใช้ไปประมาณสองล้านเจ็ดนะเพราะว่าลงทุนประมาณปีละ
อืม ครับ
เก้าหมื่น ถูกไหมเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย เก้าหมื่น
อืม
คูณสามสิบปีมันก็อยู่ที่ประมาณสองล้านเจ็ดแต่ด้วยผลตอบแทนทบต้น
อืม
นะครับเป็นเวลาสามสิบปี จากการลงทุน
อืม
เงินของเราจะกลายเป็นสิบล้านอันนี้คือข้อได้เปรียบของคนที่อายุน้อย ถ้าวันนี้เราอายุห้าสิบเราจะเกษียณหกสิบเนี่ยดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันจะไม่มหัศจรรย์แบบนี้
อืม
มันจะไม่เติบโตแบบนี้นะครับด้วยระยะเวลาเนี่ยมันเหลืออีกสามสิบปีฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะจัดสรรเงินให้น้องเขาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาเอ่อเงินเดือนเขายังไม่ต้องถึงฐานภาษีที่ต้องเสียภาษีนะ
อ่า
ไอการลงทุนเนี่ยผมก็จะลงทุนในกองทุนรวมที่จัดพอร์ตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะครับเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย
อืม
อันเนี้ยสำหรับ กอ อ่าสำหรับกองทุนเพื่อการเกษียณ
ครับ
เรายังไม่จำเป็นต้องไปลงทุนอะไรที่มันเกี่ยวกับภาษีนะพวก เอส เอส เอฟ หรืออาร์
เพราะเออเพราะว่าอันอันรายได้เขาไม่ไม่สูงอืม
เอ็ม เอฟ เพราะว่า เพราะว่าเรา รายได้เรายังไม่ถึง ฐานที่ต้องเสียภาษีเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีถ้าเราลงทุนไปใน
ครับ อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ มีนะครับมีที่คนที่เขาไม่รู้ว่าเขาเขาไปลงทุนพวกนี้กลายเป็นว่าก็เป็นเงื่อนไขของกองทุน
มัน มันก็ อ่า
อ่าซึ่งเรายังไม่จำเป็นต้องไป
อืม
ลงทุนไงเพราะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอืม
รายได้สุทธิยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี
ครับ อืมมันยังไม่ต้องใช้บริการเขาอืม
อ่าน้องเขายังเหลือเงินอีกประมาณปีละ สองหมื่นห้าพัน นะครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าให้เขาไปทำประกันสุขภาพของตัวเองซะนะครับได้รักษาแบบเหมาจ่ายปีละห้าล้าน
อ่า
ด้วย
อืม
ค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ต่อปี
อืม
ตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมา ก็มีคนมาออกค่ารักษาให้แทนที่จะต้องไปดึงเงิน สี่แสนที่อยู่ซึ่งถ้าเกิดเป็นโรคร้ายแรงไม่พอแน่นอน
อืม โอ้ไม่คุ้มอืม
ใช่ฉะนั้นเนี่ยก็คือควรจะต้องนะครับซื้อประกันความเสี่ยงให้กับตัวเองด้วยซึ่งก็อยู่ในแผนที่น้องเขาบอกไว้ว่าเขาต้องการวางแผน
อ่าเขาต้องการมีวางแผนอยู่อืม
ฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายทุกเป้าหมายเนี่ยนะครับสำเร็จด้วยการวางแผนทางการเงินแบบองค์รวมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าเงินออมเราก็เพิ่มให้น้องเขาจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการจัดพอร์ตการลงทุนลงทุนในเงินสดกับตราสารหนี้
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลงทุนกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เงินสำรองฉุกเฉินแล้วก็กันเอาไว้ สาม เท่าของรายจ่าย
สามเท่าแล้วยังมีก๊อกสองให้อีกอืม
ก็คือหกหมื่น ใช่ครับ วางแผนประกันสุขภาพก็ซื้อประกันสุขภาพซะ ในวงเงินค่ารักษาเนี่ยปีละ
อืม
ห้า ล้านนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องของการเกษียณที่อายุ หกสิบ เนี่ย เงินเดิมที่เรามีอยู่นะครับ สี่แสน เราไม่ได้ดึงออกมาใช้อยู่แล้ว เพราะไม่ได้มีเป้าหมายที่ต้องใช้เงินก้อนนี้
ใช่ใช่ยังไม่ได้มีอืม
นะครับ แล้วรวมกับเงินที่เราลงทุนในกองทุนรวมนะครับ ที่ลงทุนในพอร์ตแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า กับเงินใหม่เงินใหม่ที่เข้าไปอืม
เงินใหม่ที่จะเข้ามาทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยนะครับลงทุนแบบนี้เป็นเวลา
อืม
สามสิบ ปี น้องเขาจะมีเงินทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ดล้านหกแสน เขาก็จะสามารถ
ตรงเป๊ะ
ครับ เขาก็สามารถที่จะไปดึงเงินมาใช้เดือนละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ในตอนนั้นคือมีมูลค่า
ซึ่งตอนคือสองหมื่นตอนนี้
สองหมื่น นะสองหมื่น สองหมื่นในตอนอายุ
อืม
สามสิบ นะ
อืม
ได้นะครับ เป็นเวลาถึง ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีอืม
อ่า อันนี้ก็คือสามารถไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการได้ทั้งหมด แต่ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ใช่
น้องเพิ่งอายุ สามสิบ อนาคตอีก ห้าปีอาจจะ
เขาอาจจะเปลี่ยนเขาอาจจะเปลี่ยนแผนอืม
อาจจะมีแฟนแต่งงานมีลูก
อ่าอาจจะมีครอบครัวเออ
เป้าหมาย ไปก็ได้
หรืออาจจะซื้อบ้านหรืออะไรก็ว่ากัน
แต่ว่าตอนเนี้ย
แล้ว
นะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีเป้าหมายในเรื่องนั้นๆเนี่ย เราก็จะโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายการเกษียณเป็นหลักไว้ก่อน
อ่า ครับ
ซึ่งพวกนี้เป้าหมายมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกปีอยู่แล้ว
โอ้ ใช่ใช่ไม่ใช่ปัญหาแต่ผมคิดว่าเขาเขาเห็นที่
นะ ครับ ครับ
เอ่อคุณธนาธรจัดไปให้เขาแบบนี้เขาน่าจะมีความมีกำลังใจ มีกำลังใจที่ที่อยากจะทำแล้วก็มีสามารถจะรู้ว่าเอ้ยมันสามารถปรับแผนได้อีกในอนาคตเมื่อมีเมื่อมีเป้าหมายใหม่ๆเข้ามา
ครับ
แต่อย่างน้อยสุดได้เริ่มต้นแล้วเนี่ยการเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันสามารถทำให้เขาไปได้เกือบสำเร็จแล้วถูกไหมฮะเราเริ่มต้นทำตรงนี้ไปเนี่ยมันจะมีความสำเร็จแน่นอนนะครับ อันนี้จะให้เห็นเลยนะฮะว่า ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยอาชีพอะไรไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยอายุเท่าไหร่ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วย อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่มีหนี้สักอย่างเนี่ยนะฮะปัญหาการวางแผนการเงินนี้ง่ายฮะไม่ยากไม่ยากจนเกินไปนะนะครับ คราวนี้ ถ้ามีคนที่เขาอยากจะคุยกับโค้ชเพิ่มเติมหรืออยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือคำถามอะไรใหม่ๆนี่ติดต่อได้ยังไงครับ
ก็สามารถนะครับ inbox เข้ามาใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ชื่อธนาทรคล่องการเขียนเดี๋ยวมีแถบชื่อขึ้นให้
อ่า
นะครับสะกดเป็นภาษาไทย
ครับ
ธนาทรคล่องการเขียน
อืม
ก็สามารถที่จะ inbox ข้อความเข้ามาพูดคุยกัน ทิ้งคำถามไว้เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ
ครับผมโอเคครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับขอบคุณโค้ชมากนะครับที่กรุณามาเป็นวิทยากรให้เราในวันนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ